สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ให้ปากคำผู้บัญชาการสอทลุยสอบแม่แตงโม ลั่น บังแจ็ค เพ้อเจ้อ ฮึ่ม ผิดจัดหมายแดงล่าตัว ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นายอัจฉริยะพร้อมด้วยนางพนิดาเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงกรณีส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้บังแจ็คจนมีการปล่อยภาพที่กู้คืนมาได้จากโทรศัพท์ลงสื่อสังคมออนไลน์พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผบช.สอท.เข้าสอบปากคำด้วยตนเองทันทีที่มาถึงนางพนิดากล่าวเพียงว่าวันนี้ไม่มีความกังวลที่ต้องมาให้ปากคำแต่อย่างใด พลตำรวจโทกรชัยเปิดเผยวันนี้เชิญนางพนิดาเข้าชี้แจงกรณีส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้บังแจ็คนำข้อมูลในโทรศัพท์ไปเผยแพร่ส่งผลให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ขณะนี้ทำการปิดบัญชีเฟซบุ๊กที่บังแจ็คใช้เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของประเทศไทยแล้วส่วนของที่สหรัฐอเมริกากำลังประสานอยู่โดยมีประเด็นข้อสงสัยที่ต้องสอบถามนางพนิดากว่า 30 ประเด็นเรื่องความจำเป็นที่มอบโทรศัพท์ให้บังแจ็คทั้งที่ในประเทศก็มีบุคคลที่ไว้ใจได้พลตำรวจโทกรชัยยังกล่าวอีกว่าหากพบว่าบังแจ็คมีการกระทำความผิดก็จะเข้าสู่การออกหมายแดงเข้าสู่กระบวนการติดตามตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 บัญญัติว่า ถ้าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้ทำลงนอกราชอาณาจักรไทยให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือมอบหมายหน้าที่นั้นให้กับพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวนแทนได้ทั้งนี้โดยส่วนตัวเห็นว่าบังแจ็คเป็นคนเพ้อเจ้อไม่ใช่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่อย่างใดซึ่งการสอบปากคำครั้งนี้จะอนุญาตให้นางพนิดาและทนายความเข้าร่วมสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นจะไม่ให้บุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฟังการสอบปากคำเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้นำข้อมูลออกไปเผยสู่สาธารณะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ